อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยจ้าขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือและประเทศเมียนมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกีนะคะขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังส่วนเกษตรกรป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรามาดูจังหวัดลุ้นฝนในวันนี้ค่ะภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและโคราชลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่เน้นสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นตรังและสตูลลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรามาดูปริมาณฝนสูงสุดกันเลยค่ะภาคเหนือวัดได้ 70.2 มิลลิเมตรที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากภาคอีสานวัดได้ 20.6 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางวัดได้ 63.9 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกวัดได้ 23.4 มิลลิเมตรที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวัดได้ 29.3 มิลลิเมตรที่ตำบลบางจาก อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวัดได้ 17.9 มิลลิเมตรที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา กรุงเทพและปริมณฑลวัดได้ 0.4 มิลลิเมตรที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ